เนาะสุเจ้าเนาะ
แล้วแล้วบ่ได้เกี่ยวข้าวล่าแล้วบาดนี้
เรียกว่า สดเลิศ
เกี่ยวก็สิได้เกี่ยวแต่ข้าวเหนียวแล้วเหรอ
เออเพราะว่าแกเพิ่งคิดได้ปีนี้
อืม
แม่นแกเพิ่งได้ปีนี้แหละเงิน
เออแกเพิ่งคิดได้
เออน่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วเนาะ
เออลึก
เราพยายามออกกำลังกายถูกไหม เราเอารถรถนะไอ้ผมพยายามออกกำลังกายเลยนะโอ้
เพิ่งคิดได้
เราอยากแบ่งเงินเฮาใช้
เนาะ
ย่านเฮาบ่มีเงินใช้แล้วละแบ่ง
เดี๋ยวเขาหกพ่อแล้ว เขาหกเขาเป็นเปียดอยู่หัน
แต่แบ่งให้ชื่อได้หน่อย
เขาหก เขาว่านหันเออ
โรยชาม
เข้าเป็นขนาดค่ะพี่น้องเบิ่งเข้าเนี่ย
อ๋อเลยโซ่โป้งรถหาเพียงแล้ว
โอ้ยผลึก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 
โอ้โป้ที่เพิ่งเลยนะ
อ๋อคายหน้าให้นี่นะ
ได้ยอดกฐินซื้อมืออื่นมือฮือนี่ได้ยอดกฐินนะ
เป็นขนาด
ห้าเนาะ
เอายี่ห้าออกลาวเลยเนาะ
สีทองทั้งทุ่งเลยค่ะ
ออกไทยออกอยู่แล้ว
ซื้อตรงหัวต้นมันนั่นเลย
ทั้งทุ่งเลย
ว่าจะเอาแปดสองก็จะไม่ได้เอาได้เนาะแปดสองหาซื้อว่าจะเอาแต่สัตว์ หวยไทยนี่
นั่นก็ออกสามสองเนาะ
พระเจ้าก็ออกสามสอง คอยเอาไปวิ่งเสย คอยบ่ซื้อเป็นโต จะได้ตัวใดแม่นิ้งเพิ่นว่าเอาสามแม่ผู้ใหญ่เขตหั่นนะ
เกี่ยวข้าวเตี้ยเมื่อวานมันยังมาเกี่ยวข้าวสูง
เอาเพี้ยนโดละไก่ มีน้ำพรกินเราเทกอกเลย
เกี่ยวข้าวแดดพี่น้องข้าวแดดข้าวล่มค่ะ ล่มขนาดเลยข้าวเบอร์นี้ค่ะ ล่ม ล่มแห้ง เกี่ยวข้าวเจ้าค่ะ
อันไหนมันไปมีตักสะดุ้งเราเที่ยงก๋วยเตี๋ยวเออ
ปันสมะ บืนบืนยอดไล่เชื่อเขา
แมน
บืน
เออกะใส่เลี้ยงกะไปกะกดออนหนึ่ง
ว่าบุญปันเพื่อนเนี่ยไปบุญโนนไปเชื่อไป
เกี่ยวกับเพื่อนแล้วลงยูทูบเนาะ
เมื่อยี่เครื่องยี่เครื่องนี่น่ะ ยี่เครื่องโลนนี่น่ะ
กด กดติดตามกดไลค์
ตามบ่
แชร์
เอาบุญ
มาต้องกดกระบื้นแชร์
กดกระดิ่งบ่
เออ
ใจกดกระดิ่ง
เฮ้ยโกเด้งเดี๋ยวมาไปอีกเด้อสิโกเด้งเด้อ กระดวง
เกี่ยวข้าวล่มค่ะพี่น้องเอ้ยบอกนี้
ไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์
ไม่ส่งไลน์
กำลังใจก็มีค่ะโกลเด้น
โรเดน
เออบ่ถือดอก
ให้โกลเด้นหันไปซื้อนม
รอน้ำตาเลยเลย มาเลย
เจ้ามันมาตื้นที่ละอันเอา
ใครกับพี่ป้อม
ระวัง
เออ
ปีนั้น ปีนั้น
ท่านละก็ซื้อหัวจักบอก
ก็ซื้อเนี้ยคือสูงแท้
ก็ซื้อยุคใหม่
ปานเครื่องบิน
ก็ซื้อยุคใหม่ต้องยุคสูง
ก็ซื้อกินก็ซื้ออยู่
อยู่ต่ำบ่ได้ก็ซื้อยุคใหม่
โอ้มันคือสิห้อยไส้ขึ้นสูงแท้
เอาไรเนาะ
เอาก็ซื้อให้เด็กเนาะ
ยัน ยันถึงน้ำเขา
ก็ซื้อไฮเทค
ซื้อให้เช็ค ไปซื้อสองพันยี่สิบสี่
มันโง่แล้วมันสลาดโกเด่นเนี่ยมันมานอนตากแดดเนี่ยมันเป็นจังไดโกเด่นนี่
ไหน
นี่เด้ <laughs> นอน นอนปะนอนมุดหัวใส่ห้อมจะดากปะทึกแดดบัดนี้ โอ้ยโง่หรือสลาดมานี่ก็ดี
ทายทายก็เล่นนี่นะ
ฮะ
ทายก็เล่นนี่
ท้ายละไม่นี่นี่โง่จักโง่จักสลาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ เอาหัวเข้าห่ม
ค่อยก็เล่นเบิ้งได้เมื่อวาน
ของก็เล่นนั่ง
เออ
เอออันเดี๋ยวเอาหัวเข้าโฮม
นั่งทั่วโลกเนาะ
หัวเข้าห่มจะละ
อีก เป็นตะเพงได้หมาเนี่ย
จะละดากละออกแดด โอ้ยอาบแดดบ่นี่เนาะ
บ่อาบแดดจะได้เฮือนมันจะมันอยู่ใกล้เฮือนฝรั่ง
หา หาสุดไว้น้ำให้ใส่นะ
เอออาบน้ำสระมาดาพอด
<laughs>
มันอยู่ใกล้เฮือน
เอาสีส้มเด้อมันจะต้องกับสีดำนี่เด้อสีส้มสีเหลืองเด้อสุดไว้น้ำหัน โอ
เออข่อยก็มักมั้นนอนขนาดเมื่อวาน
นอนเบิ่งนี่เพิ่นฮ้อน อ่านบกดิกเลย
นางนอนมานอนแล้วเสือรักดีบ่ใช่เหรออันรักคือเดี๋ยว
น่าหูมันนอนคือ
แต่ใช่ว่ารักดีป่ะอ้าวเจ้าเออเจ้าเจ้าเจ้า
มา
เออแต่เจ้าไอ้น้อยสตะตัวเลียๆยันเว้งไก่
อืม
อาจอปูดปูดเจ้าจอเหรอฮะละมือเหรอฮะ
แม่มันมีเงิน
เจ้าสมะ
มา มาเอ้ยน้อยโต
โอ้
โตเลียๆหี
อย่างุ่นงุ่น
เออเนี่ยงุ่นยีสตะได้
เออ
บ่เอาแล้วตัวหัน
แควนี่จนออกขัดอันนั้น
เอออันที่จังโจะเลยเย่โจะในปัตตาทุ่งได้
เออ
มันบ่ค่อยรับแขกคนนั้น
อันนี้สิโยถีบจักรยานมอไซค์ก็เดินวิ่งได้
มาแพ้กับแก่กางเกง
อยู่ไส
ใส่
มาแพ้แก่กางเกงคุณ บอกว่านี่
มาลุงยุ้ย
บ่น้อยได้ใหญ่เลยได้
เลย
เออ เมื่อเช้านี่ขี่สามล้อนะพ่อแจ็คเมื่อเช้านี่
ฮะ
เออ
มาหาแล้ว
อ้าวมันเกาะอยู่หันกันเราก็อุ้มขึ้นสามล้อเลยเลยก็ขี่ไปเลย
มักกระโดดรถไหน
อืม
โอ้ รถมอเตอร์ไซค์ที่อันเคยขี่ก็บ้านว่าเราจอดเลย โอ้รถไทยมันเลี้ย โอ้
เอา
ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยแหละ
เจอเนี้ยเท่าเนี้ยกระจายรถไทยทะลุว่าลง
อันเอกคือเสือนี่เออ
เออเออ เอก
เลย
ครับ
เกิดใส่เกิดใส่กระโปรงเลยเนาะ
แล้วมาแทม
ใส่
มาเพื่อนใครก็ต้องใส่กางเกงใน
ก็มันบ่ได้ใส่กางเกงในได้เฮ็ดจังได๋ซั่น
มึงมาใส่ก็พักแล้วเลย
บ่ใส่ก็คักนะบ่แม่นหยังเขาจะบ่ได้เห็นกางเกงใน
เออพักเลย
บ่ต้องห่วง บ่ต้องย้านเขาเห็นกางเกงใน
โอ้ยมานี่คักไป
เอาเฮ็ดที่ลำไย
เป็นเรือแท้เลยป่ะ
เออลำไยไม่เห็นขอบกางเกงฉันหรอกค่ะ
เอออีหยังจะเว้ามันฮึ
บ่เห็นกางเกงในฉันดอกบ่
นุ่งเกงในอีดีโน่
อีลำไยหัน
แก้มบ่อีหยัง อีแก้ม นี่ก็ขี้เดียด
น่ะ
เงินไม่เก่า
ไปนุ่งไป
เบิ่งเจ้าของเด้อเจ้าของเกี่ยวข้าวเด้อเมื่อตะแลงเด้อ ไผอู้งานบ่อู้งานก็เบิ่งในนี่ล่ะ
เคยอู้งานเทือ
เจ้าของบริษัทก็เบิ่งเอาเนาะ
เคย
เออ
อยากปั๊บปั๊บ แต่เร่ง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 
พอแล้วกันแล้ว
เออ รุ่นนี้บ่มีอู้
อ่าเจ้าของก็ไปซื้อแม่เรือนี่น้อยนะอันนี้
ไม่อู้ไม่ใช่คนเหนือ
ไม่อู้ผมใช่คนเหนือเนาะ บ่อู้บ่อู้เหนือ
นัดนัดเข้าพญาอันนี้ก็ได้ เออเขาพ่อใหญ่อันนี้ก็ได้โอ้เอิ้นพ่อใหญ่ละบัดนี้
ให้นี่ซองมือหาสุเจ้าเกียวนี่
เอิ้นเบ้าละหวะ
เออ
มาเอิ้นพ่อใหญ่ก็ได้
มาให้ลุงบอกเกิ้งทาง มาได้
บ่าวก็ได้
นมเปรี้ยวรสอะไรบอกเทืองรสผลไม้รวมหรือว่า หรือว่าสตรอเบอรี่
โลดละเอาได้
ใครจะเอาแลตตาซอยก็บอก
ลุงเอาย่างลุงหันเด้อ
โอ้ยเอาอย่างมากินหมดแม่เอ้ยบ่ต้องเลือกบอก
นมน้ำเปรี้ยวหมดเลยบ่
อืม
เออนมเปรี้ยวมันจังพื้นนมเปรี้ยวแช่เย็นเด้อ มันจังแซ่บมันจังมีแรง
ยังก็
ให้กินได้บ่กินเจ้าระวังได้
น้ำตาล
เออให้กินได้
อย่าได้เนาะอย่าท่าได้เนาะ
เออ
เจ้าอย่าท่า
ซอยได้
ได้
เป็นชาวเลบานา
เออเต้นสลองแล้วเข่าได้
มือน่ะจะฉลองมันนี่มันแล้ว ฉลองไว้ก่อนเลย
มือเก็บตกเนาะเข้าเกี่ยวง่ายไปแต่อ่อนเนาะเนาะ เข้ามันยังบ่สุกแห้ง
อืม
พอดีเหรอ
อืม
พอดีมือน้ำหนักไหม ถ้าแต่สดโอเค
เนาะเขาเจ้าบ่อยากแซ่บสดเนาะ
เขาใช้รถนวดอะเนาะเขาไม่บ่ใส่รถเกี่ยวเนาะ
เนี่ยเอาเงินยืมค้างไว้
โอ้โอ้โอ้
เราเอาเงินยืมค้างเขาเจ้านี่ แล้วก็ได้แห่ไรละพันก็เข้าสบาย
อืมตายเลยจะจะใช้แบบไหนเงินเนี่ย
ผมเป็นไรละสองพันบ่บัด
อาศัยว่าเฮ็ดประกันไว้นี่นะ
พันเดียวยาย
บ่
พันเดียวเนาะพัน
อีหยังเขาสิให้สองพันหักเงิน
พันเดียวก็เล่นได้
บู
เกษตรกรบ่
โบเนาะ
ตัวเดียวนี่นะ
ใส่กี่วัน
เงินดิจิตอลเห็นบ่วันที่ยี่สิบเอ็ดบ่
เดือนนี้บ่
เดือนพฤศจิกายน
ความคิดมันตกหล่นเนาะเราตก
คนที่ โทรศัพท์
บัว
เดือนอยู่
มีพวง
ไปอีกล็อตหนึ่งนะคะกับพอดีน่าจะครึ่งครึ่งพรุ่งนี้ก็เอาแล้วพรุ่งนี้ก็ฉลองเกี่ยวเป็นฟาดค่ะแล้วก็ไปนวดอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่นวดแล้วก็มัด หลายขั้นตอน หลายขั้นตอนค่ะ
กว่าจะได้ข้าวเป็นเม็ดเนาะ
เพื่อจะได้ข้าวแต่ละเม็ดอันนี้เป็นข้าวเจ้าข้าวเจ้ากินแซ่บเด้อนี่
เรียนร้อยห้านี่
ร้อยห้าบ่นี่บ่ ไป
นั่นอะไร ที่ดาดีกว่า
แต่ดินเขาชุ่มเนาะดินเขาเนาะชุ่มได้ดินเนี่ยได้
ดิ้นทรายนะ
เออชุ่มมันโบแห้งเลยทั้งเฮาจนกรอบเลยดิน
รถพออะไรพี่แพม
ฮะ
ลูกเขาโทรมา
เออ นี่นะคะเดี๋ยว พักพักสักสิบนาที สิบนาทีสิบห้านาทีแล้วก็ต่อให้ต่อไปค่ะติดตามต่อค่ะ
ซ้ำ ต้องปิดเนาะปิดบ่ได้
เรียนบ่เกิดอ่ะบ้านพี่เนาะ
ต้องปิดจับเนาะ เอาไปพ้นบ่พี่เอง
สิปิดจ็อบแล้วค่ะสิปิดจ็อบแล้ว
เออปิดจับให้ลูกพี่หมายเด้อบัดนี้อื่น
โอ้ยมืออื่นปิดจับแล้วมืออื่นเหรอ
คนมันเยอะเนาะ
คนยืม
เกิดมาคงครบทุกอย่างแล้ว หาเช้ากินค่ำเหมือนเรา
เกิดมาเขาก็ลำบาก
ข้าวสีทองค่ะสีทองสีทอง
ที่เขาสบาย
มาเอามาดามเบนเนี่ย
บ่จักได
มาดาม
เราก็รักเหรอ
อายุยาเหมาะหรอ
โอ้ไม่ดังจะได้
แต่ก่อนกับว่านึงในตองอูคือกันแหละ มาริโอหั่น
อ้าวเจ้าเจ้ายายเอ้ยสู้สู้
เรื่องนี้ตามเขานี่
เป็นขนาด ข้าวเจ้าเนาะ
เจ้าจ้า
อ่ะเจ้าตัวนี้คือพอดีตัวพุ่นคือทีเนาะ
ตัวนี้เพิ่น แล้วแต่
อารมณ์
ใช่เลย ถามคุณวานนั่น
แล้วแต่อารมณ์บ่
ถามเจ้าภาพเพิ่นแหละ ตัวนี้เพิ่นตั้งใจวาน
เออ
เออ
มันมันเกี่ยวกับ ให้นี่มันได้ปุ๋ยบ่ เป็นขนาด
ตัวหันเพิ่นงุบงิดกับกับยายแม่มตัวหัน
เอออารมณ์เสีย
เห็นว่า ผู้ใส่ผู้ใส่
<laughs> ให้ตัวหันอารมณ์เสียให้ตัวนี้อารมณ์ดีเนาะ
อืม ตัวนี้เพิ่นตั้งใจนี่
คือลูกเนี่ยเนาะเนาะคือเฮ็ดลูกเนี่ยเนาะเฮ็ดตั้งใจบ่ตั้งใจเนาะ
อืม
โอ้เดดขนาด
เปรี้ยงเปรี้ยงเนาะ
โอ้เดดขนาดเลยเก้าโมงสิบโมงนี่พลึก โย้ย
แต่เขาเอาร่มมาได้เหรอ
ตอนบ่ายสมะกันเลยตอนบ่าย
อืมเต็มมือแล้วครึ่งครึ่งวันเนี่ย
อืม
แถวเฮาบ่ค่อยมีลมบ่คือทั้งโคก
ใครกว่าเกี่ยวข้าวใครกว่าไอ้ดำนาได้เนาะนี่
โคก
อาหารค่ะ อาหารก็เป๊ะเต็มถุงอาหารก็เด้ขนม อิ่ม
อิ่มเด้ มากับเจ้านี่อิ่มเด้
ครับบ่ยาก
เนาะ
มาอิ่มทั้งน้ำ ชูกำลังทั้งขนม
บ
บางทีก็ถือถือปี๊บตามก้นเลย
ไม่จ้าง